ล่าสุดทุกคนคะมีข่าวช็อกวงการอีกแล้วเมื่อศิลปินท่านนี้ ประกาศยุติบทบาทหมอลำน้องใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เปิดฤดูกาลด้วยซ้ำแต่ว่าอำลาวงแล้ว เกิดอะไรขึ้นยังไงเดี๋ยวเรามาจะเราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะบาวโจ
อ่ะสวัสดีครับสาวไออ่ามีข่าวช็อกวงการอีกแล้ว พี่น้องครับ
อีกแล้วเลย
ช็อกวงการตามกันติดๆเลยนะครับผมล่าสุดนะครับ นางเอก นางเอกดังประกาศยุติบทบาทนะครับ กับทางวงหมอลำน้องใหม่ทั้งๆที่ยังไม่เปิดฤดูกาลและยังไม่เริ่มฤดูกาลด้วยซ้ำมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้กับวงการหมอลำเฮ้อ
คือขอเล่าก่อนหน้านี้
ทำไมไปไวมาไวกันจัง
ขอเล่าก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีศิลปินท่านหนึ่งอย่างน้องอาร์ตี้ใช่ปะ
อ่า ครับ
เพิ่งประกาศนะคะขึ้นกับคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้เพียงหนึ่งเดือน ยังไม่ได้เปิดฤดูกาลแล้วก็ได้มีการประกาศยุติบทบาท
อือฮึ
แล้วก็ได้ให้เหตุผลว่าอ่ะเป็นเหตุผลส่วนตัว ไม่ได้มีการอธิบายใดๆเพิ่มเติม
อืม
แต่ก็ขออำลาแฟนๆแล้วก็ขอบคุณนะคะ เกรียงไกรอีสานศิลป์ที่ให้โอกาส ซึ่งก็เป็นข่าวที่ช็อกวงการ
ครับ อ่าก็
อีก
ใช่ไหมแล้วเกรียงไกรก็เป็นหมอลำน้องใหม่ก็ยังไม่เปิดฤดูกาลเลย
เรื่องหนึ่ง ค่ะ
ปีหนึ่งหมอลำปีหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็อย่างพระเอกอาร์ตี้เนี่ยก็ได้ประกาศยุติบทบาทเอาแล้วล่าสุดล่ะ
ค่ะ
ล่าสุดก็อีกพี่น้องครับอีกหนึ่งวงก็คือหมอลำเสียงแจ๋วของนางเอกแต้วสุกัญญาครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับผมก็ได้มีข่าวสะเทือนวงการอีกแล้ว นั่นก็คือนางเอกเชอรี่ปิยพรครับ ได้โบกมือลาหมอลำเสียงแจ๋วแล้วก็ฝากขอโทษ และ
ค่ะ
ฝากความในใจถึงแฟนๆอืมสร้างความประหลาดใจนะครับ
อืม
ให้กับแฟนหมอลำเมื่อเชอรี่ปิยพรนะครับ ศิลปินเสียงหวานจากทางวงหมอลำเสียงแจ๋วเนี่ย ประกาศยุติบทบาทการเป็นศิลปิน ประกาศยุติบทบาทการทำงานกับวงหมอลำเสียงแจ๋วอย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลส่วนตัวเป็นปัจจัยในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ แล้วก็ในถ้อยคำลานะครับ ที่อบอวลไปด้วยความซาบซึ้งนางเอกเชอรี่ปิยพรก็ได้กล่าวขอบคุณพี่แต้ว แล้วก็พี่หญิง
ค่ะ
อืม แล้วก็มอบความเข้าใจและความเมตตา
อืม
เสมอให้เสมอมาอ่าประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม แม้ต้องจากวงหมอลำเสียงแจ๋วไปแต่เชอรี่ก็คือยังที่จะมุ่งมั่นเดินทางเส้นทางหมอลำต่อไป ก็คือฝากติดตาม
อืม
ปิดท้ายว่าขอบคุณ
อืม
อืม เออคืออะไรสาวไอ
คือก็อันนี้ก็คือช็อกวงการเหมือนกันเนาะอยู่ดีๆก็คือซึ่งตอนแรกเนี่ยเชอรี่ก็หายไปสักพักใช่ไหมบ่าวโจ
ครับ
แล้วแบบเพิ่งประกาศประกาศเลยนะประกาศว่าจะขึ้นกับเสียงแจ๋วในในฤดูกาลหน้าแล้วก็ฤดูกาลปีที่หนึ่งด้วย
อืม
ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนะคะแฟนหมอลำหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทางด้านเสียงแจ๋วเอง
ครับ
แฟนคลับทางด้านของคุณเชอรี่ปิยพรเองก็แบบก็คือเอ้ยแบบฮือฮาสนั่นขึ้นมาทันทีว่า อาดีใจที่ทางด้านคุณเชอรี่นะคะจะร่วมเดินทางไปกับคณะหมอลำเสียงแจ๋วก็ รอติดตามผลงานนะคะ รอชมผลงานในฤดูกาลหน้าอยู่
อืม
แต่เอ๊ะจู่ๆอ่ะมันผิดคาดนะคะ ก็คือได้ออกมาประกาศยุติบทบาท
อืม
ทั้งที่ยังไม่ได้ชมผลงานในฤดูกาลหน้าเลย
ครับ อืม
เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันเพราะอะไรกันแต่ทางด้านอ่ะคุณเชอรี่เองก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเกิดจากเหตุผลส่วนตัวใช่ไหมบาโจ
ครับ ก็คือในการตัดสินใจครั้งนี้คือเหตุผลส่วนตัวว่าประมาณนี้เนาะอ่ะล่าสุดนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางหน้าเพจเนาะของนางเอกเชอรี่ปิยพรแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ออกมาประกาศนี่เลยครับ ประกาศนะครับผมบอกว่าเชอรี่ วันนี้เชอรี่มาขอลา ไม่ได้ไปต่อกับหมอลำเสียงแจ๋วด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับ เชอรี่ต้องขอขอบคุณพี่แต้วและพี่หญิงที่เข้าใจ แล้วก็และเมตตาเสมอมา สิ่งใดที่ได้ล่วงเกินทั้งกายวาจาใจเชอรี่ต้องขอขมาลาโทษพี่ๆและทุกท่านด้วยนะคะอ่าขอบคุณสมาชิกวงหมอลำเสียงแจ๋วที่มีมิตรภาพดีๆให้เชอรี่เสมอมา และยังคงมีมิตรภาพดีๆ ต่อกันตลอดไป หนูยังคงตั้งใจในเส้นทางหมอลำอ่าจะเดินทางนี้ต่อฝากแฟนๆติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม
พอเราเห็นภาพแล้วก็เออเขาก็ไปลามาไหว้ใช่ไหมบ่าวโจ แล้วก็เป็นภาพที่รู้สึกว่าอาต่างคนต่างก็รู้สึกว่าอะเป็นมิตรภาพดีๆนะคะระหว่างคุณสุกัญญาคุณแต้วสุกัญญากับคุณเชอรี่ปิยพรเนาะก็เหมือนกับอืมพี่สาวน้องสาวนะคะ
ครับ อืม
ก็เป็นการไปลามาไหว้
ครับผม
อืม ไปไปถูกต้องมาถูกต้องนะคะ
อื ม
อืม ทีนี้ทางด้านเพจหมอลำดังนะคะ อย่างเพจหมอลำสตอรี่เนาะเพจใหญ่เนาะก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
เชอรี่อำลาวงการอำลาหมอลำเสียงแจ๋ว
อืม
ฝากขอโทษ และความในใจถึงแฟนเพลง เชอรี่นะคะ ศิลปินหมอลำจากวงเสียงแจ๋วประกาศอำลาการทำงานร่วมกับวงอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดเผยเหตุผล ส่วนตัวเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจครั้งนี้ แล้วก็ได้มีการโพสต์อำลานะคะ ไว้ที่ที่แบบโจอ่านเมื่อกี้เลยนะคะ
ครับผม
ทุกคนค่ะ
อืม
อืม
เข้าไปดูเพจของหมอลำเสียงแจ๋วกันหน่อยดีไหม
จ้ะ
อ่า
อืม
หมอลำเสียงแจ๋ว
ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าทางทางด้านคุณเชอรี่เนี่ยก็คือให้เหตุผลในเรื่องของการประกาศยุติบทบาท ครั้งนี้ก็คือเป็นเรื่องของเหตุผลส่วนตัว อันนี้ก็คือไม่ได้ขยายความว่าส่วนตัวนั้นคืออะไรยังไง
อืม
แต่ว่าเราทุกคนนะคะ ก็เคารพในการตัดสินใจเนาะขนาดผู้บริหารทางด้านอ่าคุณแต้วสุกัญญาเองก็เคารพในการตัดสินใจของคุณเชอรี่
ครับ แล้วก็แล้วก็เข้าใจเหตุผลของทางคุณเชอรี่นั่นแหละเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะคงมีเหตุผลส่วนตัวนั่นแหละพี่น้องครับ ก็ไม่ได้อะไรเนาะอ่ะก็ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งหมอลำเสียงแจ๋วนะครับผมที่จะเปิดฤดูกาลกันในปีแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โดยหัวหน้าผู้นำทีมงานอย่างนางเอกแต้วสุกัญญาเนี่ยคือเราเชื่อในคุณภาพ เชื่อในความสามารถของนางเอกแต้วว่าจะต้องเปิดมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้การผลักดันสนับสนุนจากทาง พ่อเอ๊ะนะครับ คุณพ่อเอ๊ะเนี่ยจากทางหมอลำระเบียบวาทศิลป์เนี่ยคุณพ่อก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ แล้วก็ยังมีแฟนคลับ เอฟ ซี ของทั้งนางเอกแต้วแฟนคลับ เอฟ ซี ของทั้งระเบียบวาทศิลป์ก็สนับสนุนผลงานของนางเอกแต้วอยู่นะครับผมเนาะก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเปิดฤดูกาลมาว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ
อืมอืมแต่รู้สึก
อืม แล้วก็ ครับ
จ่าบ่าวโจแต่รู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปดูในเพจเนี่ยเขาเริ่มมีแบบว่าเอ่อไลฟ์กลุ่มปิด
ครับ อ๋อครับผม
เป็นน้ำจิ้มนะคะให้กับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันแล้วด้วยเนาะ
ครับ แล้วก็มีเห็นว่ามีซ้อมลำเรื่องกันอยู่ในช่วงนี้นะครับว่าลำเรื่องอะไรเอ่ย
อืม
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไงอำนาจพิศวาส ทาสกามคุณ
อืม
แล้วก็สะใภ้กาฝากน่าจะมีสองเรื่องนะครับในฤดูกาลแรกเนาะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า
อืม
อ่าลำเรื่องต่อกรทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยครับโดย ผ่านการอ่า แสดงจากทางหมอลำเสียงแจ๋วของนางเอกแต้วสุกัญญาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
อืมรับรองว่าสนุกแน่นอนฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นางเอกแต้วสุกัญญานะครับเคารพการตัดสินใจเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนไปอยู่กับหมอลำโอ้โอ้โอ้ขออภัยโอ้ขออภัยขออภัยครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
นางเอก นางเอกเชอรี่นางเอกเชอรี่ ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับนางเอกเชอรี่ปิยพรนะครับเคารพในการตัดสินใจ ครับผมในครั้งนี้เนาะไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนไปอยู่กับหมอลำวงไหนหรือว่าจะมีผลงานอะไรเราก็เชื่อว่าแฟนคลับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอฟ ซี นะครับของนางเอกเชอรี่เนี่ยก็ยังคอยให้กำลังใจและก็คอย support คอยติดตามผลงานของนางเอกเชอรี่ปิยพรแบบนี้ตลอดไปนะครับขอให้ปังๆดังๆนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็
อ่า
นั่นแหละขออวยพรให้ไม่ว่าจะเป็นทางนางเอกเชอรี่หรือว่าทางนางเอกแต้วสุกัญญานะคะก็
ครับ
พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะมีเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุนมากๆเยอะๆขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
ครับ แล้วก็ขอให้หมอลำเสียงแจ๋วฤดูกาลที่หนึ่งนะครับผมมีงานเข้ามาเยอะๆเยอะๆเลยนะแต่เห็นว่าคิวงานเขาเนี่ยจองเข้ามาเยอะแล้วนะขนาดยังไม่เห็นเวทียังไม่เห็นอะไรเลยนะด้วยความเชื่อมั่นในในนางเอกแต้วสุกัญญาเนี่ย
อ่า ค่ะ
อืมเขาก็เลยแบบเจ้าภาพก็เลยแห่จองคิวกันรัวๆเลยนะครับอ่ะ โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ